โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมโจ้จากช่อง DOJOH Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา Unbox ตัว SanDisk Extreme Pro Portable SSD นะครับ ตัว1 TB นะครับผม แล้วก็จะเป็นความเร็วในการเขียนสูงสุดนะครับ 2000 MB per s นะครับ ความเร็วในการอ่านนะครับสูงสุดก็คือ 2000 MB per s เช่นกัน ก็คือเกือบ 2 เท่าเร็วกว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ประสิทธิภาพก็คือ สามารถ พกพาไปไหนสะดวกนะครับ เพราะมันเล็กแล้วก็มีความทนทาน ป้องกันการตกน้ำและฝุ่น มาตรฐาน IP55 นะครับ แล้วก็ สามารถใส่การเข้ารหัสฮาร์ดแวร์ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้กับ USB Type-C หลากหลายรุ่น แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับของตัวนี้ก็คือ ในตัวของ MacBook นะครับที่ใช้ Thunderbolt 3เนี่ยจะได้แค่ 1000 MB นะครับ จะไม่ถึง 2,000 เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังใช้ Thunderbolt 3 อยู่เนี่ย หรือเป็น USB ที่ยังไม่ถึงความเร็วที่ ไอตัว SSD สามารถทำได้ แนะนำว่า ให้ไปซื้อตัว 1,000 นะครับ ซึ่งแรงสุดในตอนนี้นะครับ เพราะตัวนี้มันแรงเกินนะครับ ในสำหรับ โปรใช้กัน โอเค แล้วเราก็มาเริ่มแกะกันเลยครับ โอเค ก็จะเจอตัว SSD นะครับ วางหน้าต้นเลย แล้วก็จะมีคู่มืออยู่ด้านใต้ ต่อมา เราก็จะ เห็นสาย 2 เส้นนะครับ จะเป็นตัว USB-C to USB นะครับ แล้วก็เป็น USB-C to USB ซึ่งมี 2 เส้น ปกติรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นเส้นเดียวแล้วเอาหัวมาเพิ่มให้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาฟังกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วย ขอบคุณครับ